ครับวันนี้เราจะมาดู เครื่อง ทำน้ำร้อนนะครับ Mizuma นะครับ หกพัน วัตต์นะครับ รายละเอียดตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดดูตัวภายในตัวเครื่องกัน นะครับตัวนี้ เรามาดูวงจรไฟฟ้ากันก่อน วงจรไฟฟ้า ตามวงจรที่เขาเขียนมาให้นะครับ ก็จะมีไฟเข้าตรงนี้นะครับ L กับ N ซึ่งมาจากไฟบ้านนะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ในบ้าน และนี่ก็เป็น อี แอล ซี บี ของเป็นเบรกเกอร์ของตัวเครื่องนะครับ ไฟจ่ายให้กับ อี แอล ซี บี นะครับ เราเราจะมาไล่สาย N ก่อนนะครับ N ก็คือวิ่งผ่าน อี แอล ซี บี แล้วก็ มารออยู่ที่ ขดลวดเลยนะครับ นะครับ แล้วมาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ สาย L นะครับ ก็จะวิ่งผ่านเบรกเกอร์บ้าน แล้วก็วิ่งผ่านที่ อี แอล ซี บี นะครับ เบรกเกอร์ อี แอล ซี บี ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มาที่ตัวเทอร์โมสตาทนะครับ เทอร์โมสตาท ตัวนี้มันจะอยู่ในตัวเครื่อง แล้วก็ติดอยู่กับท่อทองแดงนะครับ เพื่อเอาไว้วัดความร้อนนะครับ ถ้าความร้อนเกินเขาก็จะตัดวงจรออกนะครับ ปกติเขาจะ ต่อวงจรอยู่นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ไฟ ผ่านมาที่ตัว micro switch นะครับ micro switch จะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองครับ เดี๋ยวเราดูของจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ micro switch เนี่ยปกติแล้วก็จะเปิดอยู่นะครับ จะไม่ต่อวงจรนะครับ เขาต้องรอให้ ตัว แรงดันน้ำนะครับ ดันตัวแผ่นไดอะแฟรมนะครับ ให้ ลอยขึ้นมาแล้วก็มาเตะ ขา limit นะครับ ให้ limit ต่อ แล้วก็ไฟฟ้าก็ จะไหลผ่านได้นะครับ ไหลผ่านไปยังไหนครับ ไหลผ่านไปที่ขดลวดนะครับ ก็จะทำให้ครบวงจรกับ ตัวสาย N นะครับ ก็จะเกิดความร้อนขึ้นนะครับ แล้วก็หลอด แอล อี ดี ก็จะติดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกัน นะครับ ครับ ก็อันนี้ก็คือของจริงที่เราเปิดตัวเครื่องออกมานะครับ ก็ตัวแรกที่เรา ไล่ตามวงจรไว้นะครับ นี่ครับตัว อี แอล ซี บี ก็คือตัวนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับ เป็น อี แอล ซี บี ไฟก็จะเข้ามาด้านบนนี่นะครับสองเส้น คือเส้นที่นี้เป็น L นะครับ เส้นนี้เป็น N นะครับ แล้วก็จะวิ่งผ่าน ตัว อี แอล ซี บี มานะครับ นี้สาย นี้สาย N นะครับ สาย N เป็นสีน้ำเงินนะครับ สาย N ก็จะมาอยู่ที่ ตัวขดลวดนี้นะครับ ขดลวดฮีเตอร์จะมารออยู่นี้อ่าแล้วก็เรามาไล่สาย N เอ่อสาย L กันต่อ สาย L ก็วิ่งผ่านตัว อี แอล ซี บี เป็นเส้นสีขาวนี่นะครับ สีขาวเส้นใหญ่นะครับ ก็จะวิ่งมาอยู่ที่ตัว เทอร์โมสตาทตัวนี้นะครับ นี่ครับก็อยู่ที่ตัวเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับ แล้วก็จะวิ่งผ่าน มาที่ นี่นะครับ limit switch ตัวที่หนึ่งและ limit switch ตัวที่สองครับ มารออยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทอร์โมสตัทกันก่อน ไอตัวเทอร์โมสตัทเนี่ย มันจะรับไฟจากตัว ตัว main breaker มาเอ่อแล้วก็ อี แอล ซี บี ผ่านมานะครับ เขาจะมีหน้าที่ นี่ครับเขาจะติดอยู่กับ ตัวท่อทองแดงนะครับ ซึ่งถ้า ท่อทองแดงมีความร้อนเกินเนี่ย เขาจะตัดการทำงานโดยที่จะมีปุ่มตรงนี้ ใช้เป็นปุ่มรีเซ็ตได้นะครับ นี่นะครับถ้าเขาเด้งออกมาปุ๊บเดี๋ยววงจรมันจะหลุด ไฟก็จะไม่ไปเลี้ยงขดลวด นะครับ ก็ทำให้ตัวฮีเตอร์ไม่ร้อน เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับตัวนี้ แล้วก็ หาต่อนะครับหลังจากที่ไฟจ่ายให้มา ผ่านตัวเทอร์โมสตัทเรียบร้อย นะครับก็จะมาปล่อยให้กับตัว limit switch นะครับมารออยู่ที่ขา limit switch ทั้งสองข้าง นะครับ ก็คือ เมื่ออเราปล่อยแรงดันน้ำเข้าไปทางช่องนี้นะครับ แรงดันน้ำขาเข้าเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะวิ่งส่งมาที่ ตัว แผ่นไดอะแฟรมด้านในนะครับ มันจะมีแรงดันน้ำเข้ามาที่แผ่นแผ่นไดอะแฟรมด้านในเนี้ย อ่าตัวนี้นะครับมันจะขยับขึ้น มันจะขยับขึ้นมา แล้วก็มาเตะขา limit ทั้งสองตัวนี้นะครับ หลังจากที่ แผ่นไดอะแฟรมเตะขา limit แล้วไฟก็จะ ถูกส่งผ่านขา limit อีกข้างหนึ่งก็คือด้านนี้นะครับ มันก็จะวิ่งตามเส้นนี้มาครับเส้นสีน้ำตาล นะครับ นะครับสีน้ำตาล ไปไหนครับมันก็จะมาที่ ขดลวดอีกฝั่งหนึ่ง ของเครื่องนะครับ มันก็ทำให้ครบวงจรได้นะครับก็จะทำความร้อนได้สำเร็จนะครับ ก็ของตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับของ Mizuma นะครับ หกพัน วัตต์ ส่วนใหญ่ที่สาเหตุเกิด ถ้าเครื่อง ไม่ทำความร้อนก็หนึ่งนะครับ แรงดันน้ำ เปิดค้างไว้นะครับแต่เอาพุต ไม่ได้เปิดออกนะครับมันก็จะทำให้ ความร้อน ในตัวเครื่องร้อนมากขึ้นแล้วก็ทำให้ฮีเตอร์ ถูกตัดโดย ตัวเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัว แผ่นไดอะแฟรมตรงนี้รั่วนะครับ ก็จะทำให้ แรงดันน้ำไม่พอที่จะมาเตะขา limit แล้วก็ไม่สามารถจ่ายไฟไปยังขดลวดได้นะครับ นี่คือสองสาเหตุ หลักๆนะครับ อันนี้ก็จบแค่ตรงนี้ครับ